สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่วดัช Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับอาชีพนะครับในเกม Ragnarok Libre นะครับหรือว่า Libre นั่นเองนะ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ ซึ่งอาชีพนะครับแยกย่อยมาจากทั้งหมด สี่ อาชีพนะครับ ก็คือ Swordsman นะครับแล้วก็ Magician นะครับ นักเวทนะ แล้วก็โจรนะครับ Thief นะครับ แล้วก็ Archer นะ ยังไม่มีนะครับ พระนะครับ แล้วก็ยังไม่มีพ่อค้านั่นเองนะ ซึ่งแต่ละสายนะครับก็จะสามารถไปต่อได้นะครับ ก็คือสามารถไปต่อเป็น ถ้าเป็น Swordsman นะครับ ก็จะเป็น Knight เนาะ แล้วก็จะเป็น Crusader นะครับ เราสามารถที่จะดูได้นะครับว่าแต่ละอาชีพเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะพัฒนาเป็นอาชีพอะไรบ้างนะครับนะก็ตามนี้เลยนะทุกคนนะครับ อย่าง Knight ตอนนี้ก็ Swordsman นะครับเป็น Knight นะ สามารถดู skill ไว้ด้วยนะครับเรามาดูทีละอาชีพกันเลยนะครับ อย่างอาชีพ Knight นะครับ จะเน้นไปที่การพุ่งเข้าโจมตีนะครับ แล้วก็ระเบิดพลังนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าเน้นฟาร์มเนาะ skill หมู่นะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญเลย ก็ skill หลักนะครับ ที่ผมลองเล่นดูก็คือ skill Charge Attack นะครับ ส่วนมากทุกคนจะคิดว่า Charge Attack คือกระโดดเข้าไปเฉยๆนะ แต่ในภาคนี้นะครับ Charge Attack เนี่ยจะเป็น skill หมู่ อ่า เป็น skill หมู่นะครับ แล้วก็จะมี skill เพิ่ม damage นะครับ อย่าง skill Concentration ตัวนี้เป็น skill buff นะ แล้วก็มี skill Passive นะครับ ตีเร็วนะครับ Attack Speed เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี skill Passive นะครับ ติดตัวนะ Berserk นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม Attack นะ ใครชอบนะครับ Knight นะครับ ก็คือสายโจมตีระยะประชิดที่ตีแรงๆนะครับ แนะนำเลยนะ ก็โหดแน่นอนนะครับสำหรับอาชีพ Knight เนาะ ต่อมานะครับเป็น Crusader นะครับ Crusader เนี่ยก็จะมี skill หลักนะครับ คือ skill Holy Cross นะครับ Holy Cross เนี่ยนะครับเป็น skill หมู่ ในภาคนี้เป็น skill หมู่นะ ก็อย่าลืมอัพ skill นี้เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มี skill ตัวนี้นะครับ เป็น skill buff นั่นเองนะ เพิ่ม damage Holy นะครับนะหลายคนก็จะจำเป็น skill แบบแลกเลือดนะ Sacrifice นะครับ ตัวนี้ก็จะมีป้องกันนะครับ เรียกว่า Absorb Damage เพื่อนด้วยนะ ก็คือเพื่อนโดนเบาลงนั่นเองนะครับ ทั้ง buff damage เรานะครับ แล้วก็ทั้งป้องกันเพื่อนด้วยนะ ส่วน skill ติดตัวนะครับ จะเป็น skill ตีเร็วนะครับ Spear Quicken นะ คล้ายๆ Two Hand Quick นั่นเอง แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ เป็น Auto Guard ตัวนี้เป็น passive นะทุกคน เพิ่ม Defense นะครับ เรียกว่าถึกมากเลยนะ เป็นทีเด็ดของอาชีพ Crusader เลย แล้วก็มีเพิ่มเจาะเกราะด้วยนะครับ เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็โหดอยู่นะครับสำหรับอาชีพ Crusader นะครับนะ Crusader เนี่ยจะถือหอกนะ ส่วนอาชีพ Knight จะถือดาบนะครับ ดาบสองมือนั่นเองนะ เออ ต่อมานะครับเรามาดู Archer กันนะครับ Archer สามารถแบ่งได้ทั้งหมดนะครับสองสายนั่นเองนะครับ Archer จะมีเป็น Hunter นะครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือ Dancer นะ เรามาดู Dancer กันก่อนนะครับ Dancer จะมีสกิล Arrow Vulcan นะครับ ตัวนี้เป็นสกิลหลักเลยนะครับของ Dancer นะ ใครเล่นก็ต้องอัพสกิลนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็สกิลนะครับเป็น buff นั่นเองนะ เป็น heal เพื่อนนะครับ แล้วก็มี Resistance ด้วยนะ Resistance Damage ที่เป็นธาตุนะครับ แล้วก็มี Resistance ที่เป็นเอฟเฟกติด ซี ซี ต่างๆนะครับนะคล้ายๆตัว buff เลยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสกิล buff อีกสกิลหนึ่งนะครับ ตีเร็วกับเพิ่ม crit rate โอ้ สุดยอดเลยนะ เป็น buff ให้เพื่อนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็อันนี้สกิลติดตัวนะครับ สกิลติดตัวนะครับ มีเพิ่ม crit rate กับเพิ่มความแม่นนะครับนะ แล้วก็มี เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะครับ ก็ง่ายที่สุดก็คือ Up Arrow Vulcan อย่างเดียวเลยนะครับ ต่อมา Hunter นะครับ Hunter สกิลหลักก็คือ Phantomic Arrow นะ ก็อัพได้เลยนะครับ สกิลนี้มี stun ด้วย แล้วก็มีสกิลสกิลหนึ่งนะครับ Arrow Rapier นะครับ สกิลนี้เน้น damage แรงๆนะครับนะ แล้วก็มีสกิลติดตัวนะครับ ตีขนาดใหญ่แรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีตี monster ธรรมดาเนาะ เออ ก็เรียกว่าตีธรรมดาแรงขึ้นด้วยนะครับ ส่วนสกิลสุดท้าย Virtual Eye นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มระยะนะครับในการโจมตีนะ ก็อันนี้ของนักธนู ต่อมานะครับเป็นนักเวทนะ นักเวทก็แยกเป็นเสกนะครับ แล้วก็เป็น Wizard นั่นเอง เรามาดู Wizard ก่อนเลยนะครับโอ้สกิลค่อนข้างเยอะนะ เป็นสกิลเวทโจมตีแน่นอนนะครับ มี Firewall นะครับ อ่า Firewall นี่ก็ติดไฟ Burning ด้วยนะครับ แล้วก็มี Frost Diver นะครับ ติด Freeze นะ แล้วก็สกิล Thunderstorm นะครับ มี stun ด้วยนะ Thunderstorm ภาคนี้มี stun ด้วย แล้วก็มี Psy Blast นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสกิล buff นะทุกคน อ่า สกิลตัวนี้กดใช้เพื่อเพิ่ม damage ไฟนั่นเอง แล้วก็ Energy Code เป็นสกิล Passive นะทุกคน ก็กดอัพนะครับ ไม่ต้องกดใช้นะ อันนี้ Energy Code นะครับ เพิ่ม Defense นะ แล้วก็สกิลสุดท้าย Napalm Beat นะครับ ตัวนี้จะเป็นสกิลโจมตี เอ้ยเป็น passive นะครับ เพิ่ม damage นะ เอ่อ basic attack นะครับ เวลาเราโจมตีมันจะเป็นสกิลแบบคล้ายๆ Napalm Beat เนาะ เออ ก็จะเพิ่ม damage การโจมตีปกติด้วยนะครับ ก็หลักๆก็น่าจะเป็น Firewall Thunderstorm นะครับ ถ้าใครเล่นสายไฟก็อย่าลืมอัพ buff ด้วยนะครับ Psy Blast นะ ต่อมานะครับเป็นเสกนะครับนะเสกก็สกิลหลักนะครับ Earth Spike นะ มี stun ด้วยนะครับ damage ธาตุดินนะ แล้วก็สกิล Heaven Dive นะครับนะ stun เหมือนเดิมนะ สกิลดินสองสกิลนะครับ ต่อมาสกิล Active นะครับ ตัวนี้จะมี buff เพิ่มให้เพื่อนด้วยนะ ก็คือเพิ่ม damage ดินน้ำลมไฟนะครับ ใครที่เล่น Wizard กับเพื่อนก็ต้องมีเสกคู่คู่กันไปด้วยนะ เป็นสกิล buff นั่นเอง ต่อมาเป็นสกิล passive นะครับ ก็คือตีเร็วนะครับ แล้วก็เพิ่ม attack สำหรับการโจมตีปกติเนาะ แล้วก็สกิล passive อีกสกิลหนึ่งนะครับ เพิ่ม Defense นะ Magic Rod นะครับ ก็จะเพิ่มทั้ง Magic Defense แล้วก็ Defense เลยนะครับ แล้วก็มีป้องกัน Critical ด้วยนะทุกคน อ่า แล้วก็ Overall Damage ด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างถึกเลยเนาะ แล้วก็สกิลสุดท้ายเป็น Passive นะครับ เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งนั่นเองนะ อ่า หลักๆก็เป็นสกิลธาตุดินนั่นเองนะครับ แล้วก็มี buff นะครับ ให้ Wizard ด้วยเนาะ โอเค ต่อไปสกิลสุดท้ายนะครับ อาชีพสุดท้ายจะเป็นโจรนะ โจรจะแยกเป็นนะครับ Assassin นะ แล้วก็ Rogue นะครับ โดยที่ Assassin นะครับ เรามาดูสกิลแรก สกิลหลักแน่นอนนะ คือ Sonic Bow นะครับ มีโอกาสติด stun ด้วยนะ Sonic Bow สกิลโจมตีแน่นอนนะครับ ต่อมาสกิล Grimtooth นะครับ สกิลตัวนี้ก็คือเราต้องมุดดินเนาะ แล้วก็ใช้สกิลนะครับ แต่ภาคนี้คือกดได้เลยนะครับ ทำให้ศัตรูติดพิษด้วยนะครับ เออ แล้วก็เขาบอกว่ามีโอกาสจะติดใบด้วยนะ น่าจะเป็นสกิล พี วี พี นั่นเองนะครับ แล้วก็มือซ้ายมือขวานะครับ มือซ้ายมือขวาจะเป็นสกิล passive นะครับ อันนี้เป็นมือซ้ายนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ เมื่อใช้ดาบสั้นนะ อ่า เมื่อใช้ดาบสั้นนะครับ crit damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ ก็คือต้องเน้นใส่ crit นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายมีดนะครับ เหมือนกันนะครับ เพิ่ม Attack Assassin ก็จะเน้นที่มีดเลยนะครับ ต่อมานะครับ มาดู Rogue นะครับ Rogue สกิลที่ใช้นะครับ สกิลหลัก Sand Attack นะ ติด stun ด้วยนะครับ damage เป็นกายกับเวทนะ แล้วก็มี Double Staff นะครับ สายธนูนะครับนะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะธนูนะ สกิลเบิลนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่จำกัดอาวุธเนาะ Stand Attack แล้วก็มี Snatcher นะครับ หลายคนเล่นสายฟาร์มนะครับ ก็จะอัพเต็มเลยนะครับ เพิ่มโอกาสได้เซนีเนาะ แล้วก็โอกาส drop ของด้วยนะครับ เป็น passive แล้วก็ passive อันหนึ่งนะครับ คือใช้ได้ไม่จำกัดอาวุธนะครับ สามารถขโมยหนึ่งในสกิลของอาชีพอื่นนะครับ ระดับหนึ่งมาใช้ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ดีนะ ก็คืออาชีพระดับหนึ่งก็คืออาชีพตรงนี้เนาะ อ่า อาชีพพวกนี้นะครับ พวก Archer Swordsman อะไรพวกนี้เนาะ เออ เอามาได้หนึ่งสกิลนะครับ นะ ใครเล่นสายฟาร์มก็อย่าลืม Rogue นะครับ ก็มีสกิลที่เป็น passive เพิ่มเงินด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อัพสกิล core ให้เต็มก่อนเนาะ ใครเล่นสกิลไหนนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้น อย่างผมเล่น Knight เนี่ย ผมก็จะอัพเป็น Charge Attack นะครับ แล้วก็เสริมด้วยสกิล Berserk นะครับ แล้วก็สกิล Concentration อย่างนี้นะ เพิ่ม Attack ไป แต่ถ้าคุณเล่น Crusader นะครับ คุณก็เน้นไปทาง Holy Cross นะครับ แล้วก็เป็นเจาะเกราะอันนี้เต็มนะครับ แล้วก็ Sacrifice นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อัพไม่ยากนะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เล่นง่ายนั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เล่นนะครับ ใครที่เอ่อเล่นอาชีพไหนยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็แนะนำอาชีพประมาณนี้แล้วกันเนาะ